ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับงานนี้ค่ะ Dog Say Cheeze นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในงานนี้จะมี dog กี่ตัวที่ Say Cheese ในวันนี้นะคะ แต่ลูกโป่งเห็นรอบๆข้างเนี่ยเยอะมากนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยที่สำคัญเนี่ยมีเจ้าไฮของเรามาเปิดบูธด้วยมีเล่นกงเล่นเกมนะคะ เห็นว่ามีลูกลูกบอลอยู่ข้างในนั้นนะคะ ในน้ำไม่รู้ว่าจะให้เล่นเกมอะไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูในงานกันเลยดีกว่าค่ะ มาลูกมา
Lately, I've been stuck imagining what I wanna do and what I really think. Time to blow.
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมลูกโป่งก็อยู่กับพี่โป้งนะคะ
สวัสดีครับ
คนที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้นะคะ ลูกโป่งถามพี่โป้งนิดนึงค่ะ ถึงที่มาที่ไปในวันนี้ว่าทำไมถึงเกิดงานในวันนี้ขึ้นค่ะ
ศูนย์การค้าพาร์คเลนของเรานะฮะก็เป็น
ค่ะ
community เล็กๆ อยู่ในตรงเอกมัยเนี่ยนะฮะก็แบบว่ามีนโยบายว่าจะจัดงานกับ partner ของเราก่อน
อืม
ซึ่งเราเป็นแบบ community เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดงานแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยให้ให้หมามาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วเอ่อคอนเซปต์งานในวันนี้ล่ะคะ
ชื่อว่างาน Dog Day Say Cheese
ว้า
นะฮะ
ว Say cheese
มาหมามาก็ยิ้มตลอดอะไรเงี้ย
ยิ้มตลอดงาน
ครับแล้วก็คอนเซปต์วันนี้เนี่ยนอกจากมีเกมแล้วเนี่ยก็มีบังเอิญทางพาร์คเลนเนี่ยก็
ค่ะ
co กับทางคุณเก๋ชลดา
อืม
นะครับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราก็เดี๋ยวคุณเก๋ก็จะพาพวกเซเลบริตี้มา
ค่ะ อ่าเดินแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
น้องๆมาเดินอะไรอย่างเงี้ย ครับแต่ว่า ก่อนนั้นก็จะมีเป็นแบบน้องๆญี่ปุ่น
อ่า
เดินนำก่อน
อ๋อ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเดินนำก่อนแล้วก็จะมีพวกเซเลบริตี้ตามมา
แสดงว่าวันนี้มีคนญี่ปุ่นเยอะเลยสิคะ
เยอะมากครับ
ต้อง
เยอะมากๆเดี๋ยว
ให้ <laughs> อาริกาโตโกไซมัสเออ
ครับคือเราเรามีแคมเปญก่อนจากนี้ด้วยนิดนึงว่าเป็น
ค่ะ
Smiling Photo Contest คือให้หมาส่งหมายิ้มมาที่แฟนเพจแล้วใครกดไลค์ได้มากสุดเนี่ยจะได้ปลอกคอฝังเพชร
อืม อ๋อ pet นี่คือ pet ยังไงคะ
เพชรจริงเลยครับ
pet จริงเหรอคะ
เพชรจริงครับจาก Beauty Diamond นะครับ
ทำไมไม่บอกหนูก่อนคะ หนูจะได้ส่งรูปหมาของหนูมาโอ้
ฝังเพชรราคา สามหมื่น บาทนี่
ตายแล้วเพชรจริงเลยคุณผู้ชมงานนี้เขาไม่ใช่งานเล็ก ๆ แล้วล่ะค่ะ
เออบังเอิญเรามี partner อย่าง Beauty Gem Beauty Diamond อะไรอย่างงี้ด้วยเราก็เลย co กันว่าเออน่าน่าสนุกดีนะอะไรเงี้ยให้หมามา
อ๋อเขาก็ อืม
Smiling Photo Contest อะไรอย่างเงี้ยครับทางศูนย์การค้าพาร์คเลนนะครับก็ยินดีที่จะชวนสุนัขต่างๆนะมาเดินเล่นได้อะไรเงี้ยนอก
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยทางเรากับทาง partner นะฮะก็มีโครงการจะจัด dog park
อ๋อ
คือชั้นบนสุดของที่จอดรถเราเนี่ย
อ๋อค่ะ
จะมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับเราก็อยากทำเป็น
ค่ะ
dog park เหมือนคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีกันเยอะนะฮะเพราะเขาไม่มี
อืม
space กันเลยนะฮะเขาก็จะทำชั้นดาดฟ้ากัน
ค่ะ จริงๆจริงๆควรมีมากๆเลยนะคะ ยิ่งเฉพาะเราอยู่ในเมืองแบบนี้ เราก็
ใช่
หาที่ให้น้องหมาไปเดินเล่นยากแล้วก็ถ้าเกิดมีขึ้นมาก็คงจะดีมากลูกบอกว่า
ใช่ใช่ ใช่ให้เขามาออกกำลังกายเราก็จะมีเป็นแบบว่ามีที่นั่งเล่น
ค่ะ
มีเป็นแบบ day care อาจจะมี hospital ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อของน้องหมาโดยเฉพาะใช่ไหมคะแล้วมีของอะไรขายให้คนกินทั้งหมด
เอออะไรอย่างเงี้ยครับครับ มีฮะมีมีมีแบบเค้กเคิร์กอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็มองว่าเป็นแบบเหมือนเป็นที่
ค่ะ
relax นะฮะแล้วมีที่ฝากสุนัขด้วยนะครับก็มาเดินเล่นช้อปปิ้งกันแล้วก็ฝากสุนัขไว้ข้างบนเขาก็เดินเล่นของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อา ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าลูกโป่งก็จะได้เพิ่มที่อีกที่หนึ่งที่จะพาน้องหมามาเดินเล่นได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าหายากจริงๆในในเมืองแบบนี้นะคะ
ใช่เพราะว่าในคือใน ในเมืองตอนนี้มัน space มันไม่มีเลยอะครับ
ใช่มันยุ่งไปหมดเลย
แต่เราก็สงสารเราก็เออเดี๋ยวนี้ก็เออดีน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยเอาเอา dead space คือพื้นที่ที่ไม่ไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาให้ใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะได้ค่ะ อืม ค่ะ ได้ไงขอบคุณมากเลยนะคะ
Red wine.
หลังจากที่คุยกับพี่โป้งแล้วนะคะ ลูกโป่งว่าเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูหน่อยดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
Let's go to the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light.
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฐานต่างๆที่คนนะคะ จะพาน้องหมาของตัวเองเนี่ยมาเล่นเกมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีปลอกคอฝังเพชรนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนไฮไลท์ของวันนี้เลยเพชรแท้ๆนะคะคุณผู้ชมส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยที่นี่ก็น้องหมาก็มาเล่นเกมกันตรงนี้ นี่มีน้องแต่งตัวเป็นใส่ชุดกิโมโนด้วยค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะคะจนถึง
The Voice นะคะคราวที่แล้วเราก็เจอกันไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะพี่เก๋
สวัสดีค่ะ ใช่ วันนั้นวันนั้นมาในนาม Triple A
อ่า
อันนั้นช่วย Fight Freedom วันนี้เรามาในโครงการของเก๋เองเลยนะคะ
อ่า
เสียงจากเราวันนี้ก็เรามาร่วมระดมทุนนะคะ อยากจะหาสตุ้งสตางค์เนี่ยให้น้องๆเป็นค่ายารักษาโรค้
ค่ะ ซื้อไปแล วที่เอาของมาขายใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากอนุโมทนามากโปง
ขอบคุณมากค่ะ
คืออยากจะบอกว่าเงินเราต้องการเสมอนะคะจะจะมากจะน้อยไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
คือ ไม่ต้องให้เราทีละเยอะๆก็ได้
ค่ะ
ให้น้อยๆแต่ให้นานๆอย่างสม่ำเสมอนะคะ
อ่าก็วันนี้เห็นว่าพี่เก๋เอาน้องหมามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้พาปุ๊บปั๊บมาค่ะ
ปั๊บ
ปุ๊บปั๊บอยู่ข้างบนอยู่เลยเพราะมันอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ
อ๋อ
ก็คนทนได้แต่เราก็สงสารหมากันทุกคนก็เอาหมาไปไว้เขาก็ไปเก็บไปในห้องพักของน้องหมา
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆศิลปินนักแสดงมาให้ความร่วมมือเยอะมากๆวันนี้
ค่ะพี่เก๋เดินแบบกับเขาด้วยไหมคะ
มีเดินแบบด้วยค่ะ The Voice คนที่ใส่เสื้อยืดเมื่อวันนี้จะเป็นน้องมินนะคะ
อ๋อ
น้องหนิงปณิตาคาเดีย คือคนที่ใส่เสื้อ The Voice ที่เป็นดาราวันนี้มาเดินแบบหมดเลย
มามาเดินแบบหมดเลยกับน้องหมาด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่โป่งเดินให้พี่ไหมอ่ะขึ้นไปด้วยกันไหม
ก็ได้นะแต่หนูใส่ชุดนี้
ได้แต่ชุดนี้ก็ได้จูงหมา คือระหว่างที่เราเดินแฟชั่นโชว์เนี่ยนะคะ คือเจ้าหน้าที่ของ The Voice ของเราเนี่ยก็จะถือกล่องมารับบริจาคเรียรายสตางค์ห้าบาทสิบบาทเนี่ยของทุกคนนะนะคะ
อ๋อ
อย่างที่บอกแล้วว่าเราทุนทรัพย์เนี่ยจำเป็นสำหรับเรามากๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วก็เราก็มาทำด้วยใจรักนะคะ ไม่ได้หวังอะไรสิ่งตอบแทนนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เก๋มากเลยค่ะ
แวะไปดู The Voice ได้นะคะ ในใน
ได
Facebook ของเราก็จะมีชื่อ
้
The Voice เสียงจากเรา
อ่า
ค่ะ
I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance. If you want more, more, then here.
ค่ะและด้านในนะคะ ก็จะมีสินค้ามากมายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ่านี่ก็จะมีแบบอุปกรณ์ของน้องหมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากระมังที่เป็นแบบเซรามิกนะคะแน่นอนที่สุดค่ะคุณผู้ชม Jerhigh ของเรานะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เราไม่พลาดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสนุกของน้องหมาแล้วก็ผู้เลี้ยงครับ
ค่ะ
ก็คือจะขาดเราไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
เรามาคู่กันนะคะ คนกับน้องหมาเราเหมือนเป็นอย่างเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ในงานนี้เราก็เลยเอาสินค้าเอา product ใหม่ของเราเรามาเปิดตัวในนี้ด้วย
ค่ะ อ๋ออะไรคะ
ครับ
product ใหม่
ก็เราจะมี สอง ตัวครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับน้องหมาตอนนี้ที่ที่เป็นโรคภูมิแพ้จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเอาง่ายๆเหืมือนเหมือนช่วยให้น้องหมาทานวิตามิน
มี อ ม
แล้วก็มันดีอย่างหนึงคือมันไม่เป็นสารตกค้างนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ
อ๋อ จัดมาเลยค่ะอ๋อ
อ่านะครับตัวนี้นะครับคือเราเห็นว่ากลุ่ม ผู้เลี้ยงเราเนี่ยคือรัก
ค่ะ น้องหมาจริง
น้องหมานะครับ แล้วก็มองสุนัขเหมือนดังมนุษย์ก็คือมนุษย์ก็ทานสเต็กเนื้อได้
ๆอืม
อันนี้ก็เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียครับ
อ่า โอ้
อ่านะครับ
นี่นะคะก็สองอย่างเลยก็เป็นเหมือนกับว่าเพิ่มความอร่อยขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งอีกอันหนึงก็คือเหมือนกับว่าทานยาแต่ทานยาแบบอร่อยอ่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ อ่าใช่ครับ ไม่ต้องทะเลาะกันต่อไป
อ่าไม่ต้องแบบว่าใส่ยาเข้าไปในขนมปังให้กินอีกต่อไป
นะครับ ใช่ครับไม่งั้นจะต้องเสียเวลาทะเลาะกันนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ลูกโป่งก็อยู่ที่บูธของ The Voice นะคะ ก็ Hi nice to meet you can you please introduce yourself
I can. My name is Martin. I'm, uh, I'm the managing director of Where You Want. As we see here, what we are doing is basically working with uh, Khun Kate Cholada about this charity event.
อ่าฮะ อ่า
What we are trying to do is basically to save all kind of animals
อื ม
which has any kind of problems, any kind of injuries, and, and this is, this is what we do here today. We sell the products that we actually sell online on our platform, and the profit goes uncut to any kind of animals which is in need.
Yeah โอเค เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่ามาวันนี้นะคะ ก็ทำงานกับพี่เก๋ชลดาใช่ไหมคะ แล้วก็ Product ทั้งหมดเนี่ยเราก็เอามา sell เพื่อที่จะแบบว่าหารายได้เพื่อช่วยน้องหมาในวันนี้นะคะ แล้วเราก็เหมือนกับว่าป้อง คือเหมือนกับว่าช่วยป้องกันการที่จะแบบค้าสัตว์หรือว่าทำร้ายสัตว์แบบที่ไม่ถูกต้องนะคะ I heard that have your product in here right
That's correct. It's, it's our product which is actually donated by, by the shops that we are working with.
อ่าฮะ
And those shops, they have said, fair enough, you can have these products for free. If you sell it and you make any money, then the money that will go to the charity so we can save as many dogs and cats as possible.
อืม โอเค Yeah thanks โอเคเขาก็บอกว่าคือ product ทั้งหมดเนี่ยก็เอามาจากหลาย ๆ บริษัทนะคะ แล้วก็เราก็จะ sell product เนี่ยเพื่อที่จะนำรายได้เนี่ยมาช่วยเหลือน้องหมาค่ะ โอเค thank you
Thank you very much.
thank you very much I already buy something bought something over here yeah bikini
You did? What did you buy? What did you buy?
<laughs> bikini
Bikini?
already in my bag ค่ะ อันนี้นะคะลูกโป่งก็ว่าจะซื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าดูข้างหลังสิคะคุณผู้ชม เซ็กซี่ <laughs> คุณแม่อยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวควักเงินแล้วก็จ่ายเลยดีกว่าจะได้ทำบุญด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือราคาสินค้าทั้งหมดแล้วเนี่ยเหมือนเรามาเซลล์
ของทุกชิ้นในนี้เนี่ยคือเจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์ที่ขายอยู่ในบนเว็บไซต์เรา where you want dot com คือเขาบริจาคทั้งหมดแล้วก็เข้าช่วยเหลือโครงการ The Voice เพราะฉะนั้นคือของทุกอย่างเซลล์ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะคะ เดี๋ยวเข้ามาอุดหนุนได้นะคะ แต่แต่ว่าถ้างานวันนี้หมดยังไงเข้าไปที่ where you want dot com ได้นะคะ
ก็เดี๋ยวลูกโป่งซื้อตัวนี้ เย้ อ่าที่นี่มี pet shop ด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ลูกสาวกระโปรงเปิดเอาลงนิดนึงลูกไป
ร้านชื่อ Twinkle Pet Shop ค่ะ คือร้านที่นี่ของเราจะมีจุดเด่นที่ว่าคาเฟ่ dog แห่งแรกของประเทศไทย
คือเรามี cafe shop ก็คือสามารถให้คนเนี่ยเข้ามาทานอาหาร แล้วก็น้องหมาก็ทานไปด้วยกันพร้อมๆกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
You make an entrance like you got it all. You got a swagger and you're walking tall.
ก็มีอาบน้ำ มี hotel dog แล้วก็มี dog cafe ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะทำเป็น real estate ให้กับเจ้าของที่มาจากญี่ปุ่นพักด้วยอะค่ะ
อ๋อคือมีโรงแรมของคนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเราจะจัดหาให้
อืม อ๋อจะจัดหาให้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าจะเป็นญี่ปุ่น เพราะว่าเจ้าของก็เป็นญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ ลูกบอกว่าเพิ่งไปญี่ปุ่นมาค่ะ ที่ญี่ปุ่นก็จะมีร้านแบบนี้นะคะ ก็ก็จะมีขายเสื้อผ้าอุปกรณ์อ c เซสซอรีก็จะคล้ายๆแบบนี้แล้วก็มีสปา มีทาเล็บหมา แต่ว่ายาทาเล็บนี่เป็นแบบทาของหมาจริง ๆ เป็นแบบว่าไม่ใช่เอาของคนมาทานะคะ สังเกตว่าลูกค้าที่นี่ก็เป็นญี่ปุ่นหมดเลยค่ะพูดภาษาญี่ปุ่นหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ได้สามคำ คำแรกคืออาริกาโตโกไซมัส คำที่สองคือโกเมนาไซแปลว่าขอโทษค่ะ คำที่สามก็คือชัตโตมาเตะแป๊บนึงนะ นี่